สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แคทยาอังกฤษค่ะ
หวานซาซ่าค่ะ
น้ำชนทีค่ะ
พบกับพวกเราสามคนกับรายการ The Ladies ผู้หญิงแถวหน้า
ทุกวันเสาร์เย็นๆแบบนี้นะคะ เรามีนัดกันเพื่อมาอัปเดตข่าวสารต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะ ต้องอย่าลืม stay tuned นะคะ ช่อง Mono29 ของเราไว้ตลอดทั้งวันค่ะ
วันนี้มีเรื่องราวมาอัปเดตกันเพียบเลยนะคะ ทั้งเรื่องของแอปพลิเคชันที่เอาไว้แชทคุยใต้น้ำนะคะ
หืม จริงปะ
แล้วก็ยังมีเรื่องการรับมือกับอารมณ์หงุดหงิด
อื
หลังตื่นนอนนะ
ม
ค่ะ
คะ รวมถึงแฟชั่นโลลิต้าของสาววัย ห้าสิบ ปี
รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น ติดตามชมช่วงแรกของเรากับ Ladies Today ค่ะ หลาย ๆ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ในโลกโซเชียล ในโลกออนไลน์เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
มีการแชร์ภาพผู้หญิงคนหนึ่งที่แต่งตัวแปลก ๆ เดินตามท้องถนน
อืม
ภาพนี้เนี่ยกลายเป็นไวรัล แล้วสำนักข่าวของจีนก็เลยต้องลงพื้นที่ว่า เอ๊ะ สรุปว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
เป็นใคร
เป็นผู้หญิงอายุ
ค่ะ
ผมสั้นน่ะค่ะ
ห้าสิบปี ใช่ มาจากเซี่ยงไฮ้นะคะ
โอ้
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วนี่เขาเป็นโรคหลายอย่างมาก
เหรอคะ
เป็นโรคหลายอย่างละมาก
อ๋อ
แล้วก็น่าจะเป็นผลจากการกินยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่
คืออาจจะทานยาเยอะไปแล้วมี
ใช
อืม
เอฟเฟกต์อย่างเงี้ยเหรอ
่ ถูกต้องจากผู้หญิงสวย ๆ
ค่ะ
ผิวดี ๆ รูปร่างดี
อืม
กลายเป็นผมร่วง แล้วก็ผิวพรรณ
อืม มีริ้วรอยอืม
เหี่ยวแห้งใช่
ก็คือจะมีลักษณะคล้ายกับผู้ชายขึ้นมาแล้วทำไมเขาถึงออกมาแต่งตัวใน
แล้วก็อ้วนใช่
นั่นสิ
มัน
ในโทนแบบนี้พี่แคท
มันเป็นความใฝ่ฝันของเขาจริง
มันเหมือนตุ๊กตาเลยอะพี่แคท มีฉายาด้วยนะพี่แคทใช่ไหมเป็น
อาใช่
สาวน้อยอะไรนะ
เจ้าหญิงน้อยแห่งถนนอันฟู
อ๋อ
เอ็นดูจังเลย
ก็ฟูฟ่องเลย
ความสุขของเขาคือการแต่งตัวใส่ชุดโลลิต้านี่เอง
อ๋อ
ตอนแรกนะคะ มีคนแบบต่อว่า
ไม่ไม่เข้าใจเขางี้ใช่ไหม
แล้วก็แบบไม่เข้าใจ แล้วก็ว่าว่า เฮ้ย คนนี้แบบเป็นอะไรสติไม่ดีนู่นนี่นั่น
ใช
แต่พอคนรู้จักคนนี้มากขึ้น
่
รู้จักผู้หญิงคนนี้มากขึ้น มีแต่คนบอกขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่เป็นแรงบันดาลใจทำให้ตัวเองกล้าทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ
อืมอืม ก็นอกจากจะสร้างความสุขให้ตัวเองแล้วก็สร้างรอยยิ้มให้กับเพื่อนๆบนท้องถนนด้วยนะคะ
ใช
ใช่ค่ะ
่
อ่ะก่อนที่จะไปเล่าถึงเรื่องต่อไปนะคะ ขอถามหน่อยว่าเวลาที่อยู่ใต้น้ำมีวิธีติดต่อสื่อสารกับเพื่อนยังไงบ้างไหมคะ
ถ้าเป็นนักดำน้ำด้วยกันนะคะส่วนใหญ่คนที่เรียนสกูบาขั้นพื้นฐานเนี่ยทุกคนจะต้องรู้จักสัญญาณมือต่างๆอยู่แล้วอย่างพี่แคทก็ดำน้ำเขาก็จะมีสัญญาณขึ้นลงไม่โอเค
อืม ค่ะ อา
อืม
หูเจ็บหรือว่า
หูเจ็บ
พักน้ำคือสัญญาณจะเยอะมากเพราะว่า
เป็นสัญญาณมือ
ระหว่างใต้น้ำอ่ะ
เราพูดไม่ได้แล้วเนาะ
เราพูดกันไม่ได้
อืม แล้วทีนี้มีแบบเครื่องมือสื่อสารอะไรไหมคะพี่หวาน
โอ้ไม่ม
ไม่มีใครที่มีปัญหาเรื่องอย่างนี้อยู่นะคะ
ี
เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาเป็นแอปพลิเคชันมาใหม่ค่ะพี่แคทพี่หวานสำหรับคนที่แบบดำน้ำลึกแบบถึงร้อยเมตรเนี่ย
จริงป้ะ
ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะเป็นการส่งคลื่นความถี่นะคะของเสียง
โอ้
แล้วก็พัฒนามาเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของเราได้ อันนี้เนี่ยเขาชื่อว่า Aqua App นั่นเอง
อืม
ค่ะ
สำหรับการใช้งานของ Aqua App นะคะก็เอาลงไปในน้ำได้เลยแล้วพอเอาลงไปในน้ำเสร็จ
นี่หย่อนไปละ เก๋ๆอ่ะ
เออ
แล้วเนี่ยเขาก็จะทำงานปฏิบัติการผ่านลำโพงของโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าทีนี้ก่อนที่เราจะแบบส่งข้อความไปเนี่ยเราไม่สามารถแชทอะไรกับเขาได้นะ
อือืม
อา
เพราะฉะนั้นเราต้องกำหนด Key Message แบบตอนนี้ฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ต้องตั้ง
อือ ๆ ๆ
อ๋อ
คำไว้ก่อน แล้วพอไปถึงตรงนั้นนะคะอยากจะแบบว่าเฮ้ยอยากจะใช้คุยกับเพื่อนหรือว่าขอความช่วยเหลือก็กดแล้วก็ส่งได้เลย
อ๋อ
ทีนี้มันก็จะไปเด้งอยู่ในโทรศัพท์ของเพื่อนเรา
โอ
อืม
อื้มแล้วหลายคนอาจจะสงสัยนะคะ หรือมีคำถามว่าเฮ้ยแอปตัวนี้เนี่ยจะเสถียรหรือเปล่า สรุปก็คือเสถียรนะคะ ใช้ได้จริง ๆ กับอ่าวที่แบบว่ามีคลื่นน้ำแรงๆอ่ะอย่างชินโชเบะค่ะ
ค่ะ อืม
อือฮึ
ก็แปลว่าใช้ได้
มาถึงเรื่องหวานกันบ้างดีกว่า คือช่วง
อืม
สองสาม วันมาเนี้ยไม่รู้เป็นอะไร
อือฮึ
นอนหลับนะในความรู้สึก
อ่ะ
อืม
แต่ตื่นมาแล้วมันหงุดหงิด ใครเคยเป็น
อ๋ออุ๊ยเคยเป็นค่ะใช่ต้องบอก
มันเกิดจากอะไรไม่รู้อะ
มีหลายปัจจัยเลยค่ะพี่แคทพี่หวานน้ำก็เคยเป็นเหมือนกันนะ
อืม
เรื่องภายในอะเรื่องแบบ
อืม
อืม
จิตใจของเรานะคะ เรื่องปัญหาชีวิตปัญหาที่เราค้างคาอยู่ในหัวแล้วมันเคลียร์ไม่ได้ตอนก่อนนอนอะนอกจากนั้นนะคะเรื่องการเงินอะไรเนี่ยมันก็ส่งผลเหมือน
อืม
อาเครียด
กันกับเรื่อง
อา ๆ
เครียด
การ
แน่นอน
เครียดเครียด
นอน
เรื่องใหญ่อยู่
สุขภาพเรื่องชีวิตส่วนตัวมีปัญหากับเพื่อนกับเจ้านายที่ทำงานหมดเลยนะคะแล้วทีนี้มันก็มีปัจจัยภายนอกด้วยนะ
อืมอืม อือฮึ
ปัจจัยภายนอกเนี่ยก็เรื่องของสภาพแวดล้อมในที่นอนของเราอะค่ะ
อา
แล้วก็ในเรื่องของการเปิดไฟเปิดทีวีเสียงรบกวน อุณหภูมิเนี่ยก็มีผลเหมือนกันนะคะ
คือเราก็เคยลองไป ไปหาวิธีการดูว่าวิธีแก้ง่ายที่สุดก็คือคุณอยู่เฉยๆก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เขียน
ค่ะ
อือ
เขียนพี่แคท
อืม
เขียนในสิ่งที่เราคิด เราเครียด เหมือนระบายออกมานะคะหรือว่า
อ๋อการระบาย
three good things เพื่อให้เราเนี่ยได้เหมือนเป็นที่ระบาย ข้อสองคือจัดการนอน แทนที่จะนอนดึก อ่ะ เราลองนอนให้เร็วขึ้นไหมเดี๋ยวนี้คนน่ะเป็นแบบนี้เยอะนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นในเมื่อเรารู้แล้วว่าปัจจัยที่จะมีความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นคืออะไร แล้วก็วิธีแก้คืออะไรนะคะ ลองใช้ดู
อืม
อืม
ไงก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะคะ เพื่อเราจะได้นอนหลับกินดี
อืม
ไม่เท่ากับนอนดี
ใช่
อืม
ชีวิตเราก็จะ
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น
อ่านอนถึง เจ็ดถึงแปด เก้า ชั่วโมงเนี่ยนอนไปเลยค่ะ
อย่านอนเยอะเกินด้วยนะ
ยอน
ก็ฝากไว้ให้คุณผู้ชมด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากในเบรกแรกค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเบรกหน้า
อืม
อือฮึ
เจ็บนิดๆนะ เจ็บนิดๆนะ
โอ๊ย
เจ็บ
รู้แล้วใครอะ
เพื่อนยุค เก้าสิบ
ค่ะโอ๊ย
ของเรามาเยี่ยมรายการ The Ladies นะคะแต่ว่าจะเป็นใครนะคะ
เย่
เดี๋ยวเรามาเจอกันช่วงหน้าค่ะ เจ็บนิดๆนะ เจ็บนิดๆนะ
รู้แล้ว <laughs>
เจ็บลึกๆแบบนิดเดียว